สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเพื่อนๆทุกคนเข้าสู่ช่อง Emmies Horo นะคะ คลิปนี้จะเป็นคลิปเลือกไพ่สำหรับคนโสดประจำเดือนกันยายนนั่นเองมีสามกองให้เพื่อนๆเลือกเลย ให้เวลาเพื่อนๆอธิษฐานจ้าหลายๆท่านน่าจะเลือกกันเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เอมี่จะเริ่มจากกองทางด้านนี้เรียงมาแบบนี้เหมือนเดิมเลย แน่นอนว่านี่คือการทำนายแบบภาพรวมและเป็นแนวโน้มไม่ใช่ดวงของคุณใดคนหนึ่งดังนั้น ใช้วิจารณญาณกันด้วยกันแล้วกันไปเริ่มฟังกันเลย กองที่หนึ่งนะคะ มาดูกันค่ะว่าเพื่อนๆที่เลือกกองที่หนึ่งนี้ค่ะ คนโสดค่ะ เดือนกันยายนมาถึงแล้ว คนโสดของเราอิทธิพลของคุณเป็นอย่างไรบ้างจ๊ะ ขอดูหน่อยสิ โถ เบื่อ ให้คำเดียวเลยค่ะเอมี่ เราเบื่อเหลือเกิน เราเบื่อที่จะเป็นที่ปรึกษาให้กับคนอื่นๆแล้ว เราเบื่อที่เรายังโสดอยู่แบบนี้แล้ว เราเบื่อที่เราต้องพยายามในเรื่องของความรักความสัมพันธ์อย่างมากแล้ว แต่ในขณะเดียวกันค่ะ สิ่งที่คุณเบื่อก็เพราะว่าอะไรคะ ตัวคุณเองไม่ได้อดทนมากพอ ที่จะรู้ตัวเองค่ะว่าเราอยากที่จะโสดหรือเราอยากที่จะมีความรักนะ ดังนั้นอิทธิพลของไพ่ของเพื่อนๆกองนี้ค่ะ คนโสดนะ เราเลยมองว่าคุณมีความสุขอยู่รอบข้างคุณอยู่แล้วอะมันเลยทำให้คุณไม่ได้ขวนขวายพยายามหาในเรื่องของความรักความสัมพันธ์กับใครบางคนเลย เดือนนี้ค่ะ มีโอกาสที่คุณจะได้คุยกับใครบางคนหรือไม่ ชัดเจนนะคะ เรามั่นใจมากๆว่าเดือนนี้ มีแนวโน้มที่คุณจะได้มีใครบางคนเข้ามาค่ะ แต่อย่างที่บอกไปค่ะ คุณก็เบื่อเกินกว่าที่คุณจะเปิดใจคุย <laughs> แปลกเนาะ เพราะว่าอะไรคะ เราเชื่อมั่นเลยค่ะว่าเพื่อนๆกองเนี้ย มองรอใครบางคนอยู่เนาะ คือบางทีการรออ่ะ บางครั้งคุณก็รู้สึกว่า เออ ฉันไม่อยากจะรอหรอก แต่ว่าคุณ action เหมือนคุณไม่รอ แต่ในใจลึกๆคุณรออ่ะ อืม คุณรอให้ใครบางคนหนึ่งกลับมา คุณรอให้ใครบางคนมองเห็นคุณค่าของคุณเอง คุณรอให้ใครบางคนมองเห็นตัวตนที่แท้จริงของคุณเอง คุณพยายามพิสูจน์ตัวเอง ให้กับคนคนนั้นได้รับรู้ค่ะ ความรักเลยอยากแนะนำอะไรให้กับเพื่อนๆที่อยู่ในสภาวะแห่งการรอใครบางคนอยู่นะ ความรักเลยอยากแนะนำอะไรกับคุณคะ คุณต้องมั่นใจในตัวเองค่ะว่าคุณมีดีโดยที่ไม่ต้องได้รับการอะไรคะ ไม่ต้องได้รับการยอมรับจากคนอื่นค่ะ อืม อิทธิพลไพ่คุณอ่ะคือคุณต้องพยายามแบบเสริมเสน่ห์ของตัวเองอย่างมากเนาะ เสริมเสน่ห์ของตัวเองอย่างมาก เพราะอะไรคุณมีพลังงาน The Devil อยู่ตรงนี้นะคะ พอคุณได้เสริมเสน่ห์ของตัวเองได้มากขึ้นค่ะ ก็จะทำให้คุณสามารถที่จะดึงดูดให้คนที่คุณรออยู่นี่แหละ เขามองเห็นเสน่ห์ที่แท้จริงของคุณมากขึ้นนั่นเอง ดังนั้นในเดือนนี้มีโอกาสที่จะมีใครบางคนเข้ามา แต่คุณอาจจะไม่ได้แยแสผมใช้คำว่าแยแสนะ คุณไม่ได้สนใจคนคนนั้นมากกว่านะคะ เพราะว่าคุณรอใครบางคนค่ะ แต่ลองดูหน่อยค่ะว่าคนที่กำลังจะเข้ามาค่ะ เขาคือใครคะ อืม เขาคือคนที่ดูมีอำนาจมากๆเลยค่ะ มีอำนาจมีอิทธิพลในเรื่องบางอย่าง เป็นคนที่จริงๆแล้วคุณน่ะตามหามานานเลย เนาะ คุณตามหามานานเลยแต่ค่ะ เขาคนนี้ดูเจ้าชู้มากๆ ดูเจ้าเล่ห์มากๆ ดูเป็นคนที่รักอิสระในตัวเองมากๆ นี่คือปัจจัยหนึ่งหรือเปล่าที่ทำให้เพื่อนๆกองนี้ไม่ได้เปิดใจใช่ค่ะ เพราะว่ามันเลยทำให้คุณต้องเช็คเยอะอะ เช็ครอบด้านเลยอะ เนาะ แล้วก็ตัวคุณเองค่ะ ต้องการ คือลึกๆนะ เอมี่มองว่าพอมันมีอิทธิพลของ The Fool The Judgment ขึ้นมาบางที คนคนนี้ที่เข้ามา อาจจะเป็นคนที่มีตำหนิก็ได้ หรือว่าเป็นคนที่ไม่ใช่สไตล์ที่คุณต้องการอะ เช่นเขาอาจจะตัวเล็กกว่าคุณ หรือเป็นคนต่างชาติต่างศาสนาที่คุณรู้สึกว่าเออไม่เอาได้ไหม อารมณ์เนี้ยค่ะ มันก็เลยทำให้คุณดูไม่ได้เปิดใจขนาดนั้น หรือเขาไม่ได้ perform ได้ดีที่ทำให้เรารู้สึกแบบว่า ว้าว ฉันต้องการเธอ ฉันอยากจะเปิดใจให้เธอ ไม่ใช่ เนาะ มันก็เลยทำให้คุณยังคงขอเลือกอยู่ก่อนนะคะ อย่างที่บอกไปอ่ะ เพื่อนๆกองเนี้ย ดูเหมือนจะ อยากมีแฟนนะ แต่ในความเป็นจริงแล้วคุณก็ยังไม่ได้พร้อมที่จะเปิดใจให้กับใครเท่าไหร่เลยค่ะ ในสถานการณ์ตอนนี้ค่ะ ความคิดของคุณในเรื่องของความรักเป็นยังไงบ้าง อืม ไม่ ไม่ ยังไม่แน่ใจเลยอะว่าลึกๆแล้วอะค่ะ คุณอยากมีหรือเปล่า หรือว่าไม่ได้อยากมี The High Priestess มันเป็นภาวะใน ในเชิงลึกอะที่คุณเองแค่ฉันขอเวลาให้ฉันได้เลือกก่อนได้ไหม ฉันขอเวลาให้ฉันได้คำตอบของตัวเองก่อนได้ไหม แล้วฉันถึงจะตอบเธอนะ ว่าฉันอยากมีหรือฉันไม่อยากมีกันแน่ ดังนั้นในอิทธิพลตอนนี้ที่คุณยังโสดอยู่ค่ะ ก็เป็นเพราะว่าอะไรคะ พลังงานรอบข้างของคุณเองนั่นแหละที่เติมเต็มคุณได้ เราเลยค่อนข้างมั่นใจว่าที่คุณยังโสดอยู่มันอาจจะเป็นไปได้ว่า คุณมีเพื่อนที่น่ารัก คุณมีสังคมที่ดี คุณมีงานที่ให้คุณทำ คุณมีครอบครัวที่แจ่มแจ่มว้าว เก็ตไหม มันเลยทำให้คุณไม่ได้รู้สึกว่าฉันจะต้องมีใครสักคนหนึ่งมาเติมเต็มฉันขนาดนั้น นะคะ คุณอยากมีแฟนหรือไม่ ไพ่มองว่า เอ้ย อยากมีนะมี่ แต่ก็ไม่ได้รีบร้อนเท่าไหร่หรอก ก็ขอคุยคุยกันไปก่อนได้ไหม ยังไม่ได้อยากที่จะเปลี่ยนแปลง ฉันขอแบบได้ เลือก เออ เนี่ย พอดูแบบมีม้าที่สู้กันแบบเนี้ยค่ะ มันให้อารมณ์เหมือนกับว่า คุณอยากมีไหม เรามองว่าคุณอยากมีค่ะ แต่ว่าคุณอยากมีแบบคุณต้องได้เลือกด้วย มันจะไม่ใช่ว่ามีใครคนใดคนหนึ่งเข้ามาในชีวิตของคุณ แล้วคุณต้องตัดสินใจเลือกคนนั้นคนเดียวไม่ได้อะคืออยากให้มีคนมาแบบว่า อุ๊ย เอารอฉันหลายๆคนหน่อย แล้วฉันขอตัดสินใจหน่อยว่าฉันจะเลือกคนไหนดี ประมาณนี้ค่ะ คุณยังมีความคิดในเชิงของความแบบมี เอ่อ เป็นคนเจ้าสำราญหน่อย เป็นคนเจ้าชู้หน่อยก็ได้นะคะ เป็นคนที่ friendly อะไรแบบนี้ได้นะ เพราะคุณมีดีไง แต่ณวันนี้คุณต้องยอมรับก่อนว่าคุณมีดีนะ ถ้าคุณยังไม่ยอมรับว่า อืม ฉันมีดีหรอ ลึกๆ ฉันรู้ว่าฉันมีดีอะ แต่คุณไม่ ไม่พร้อมที่จะยอมรับในสิ่งสิ่งนี้ มันก็ทำให้คุณเลื่อนเวลาในการจะมีใครสักคนหนึ่งไปได้เรื่อยๆนะคะ ดังนั้นพลังงานไพ่เลยอยากแนะนำคนโสดกองนี้ ในเดือนกันยายนว่าอย่างไร The Moon อู้ The Death นะคะ โอ้โห คุณต้องตัดความสับสนความกังวลใจทิ้งไปให้ได้ค่ะ และคุณต้องยอมรับให้ได้นะคะว่า ทุกอย่างของคุณคือการเรียนรู้หมดเลยอะ ไม่ว่าคุณจะเจอใครหรือไม่ได้เจอใคร ชอบคนสไตล์ไหน ไม่ชอบคนสไตล์ไหน มันคือการเรียนรู้ให้คุณได้รู้ว่าคุณชอบหรือไม่ชอบอะไรนั่นเอง ดังนั้นเอาตัวเองออกไปเจอเพื่อนซะ เอาตัวเองออกไปเจอผู้คน เอาตัวเองออกไปเจอสังคมซะ ก็ทำให้คุณสามารถที่จะเปิดใจให้กับตัวเองในการที่จะได้มีใครสักคนเข้ามาได้มากขึ้นนั่นเองนะคะ กล่าวโดยสรุปค่ะในเดือนนี้ค่ะ กันยายนเป็นอย่างไรบ้างคะกับความรักความสัมพันธ์ของคุณ ได้เริ่มต้นพูดคุยกับใครบางคน นะคะ ซึ่งคนคนนั้นจะเป็นคนที่เติมเต็มคุณได้ในด้านใดด้านหนึ่ง แต่จะเป็นคนใหม่ๆนะ จะไม่ใช่คนเดิมที่คุณรอแน่นอน นะคะ แล้วบอกแล้วว่าเขาอาจจะเติมเต็มคุณได้ในด้านใดด้านหนึ่ง แสดงว่าคนคนนี้จะเป็นคนที่เข้ามาเพื่อช่วยเหลือคุณในเรื่องบางอย่าง และความสัมพันธ์มันจะไม่ได้หวานแหววในเชิงของคนรักเท่าไหร่ค่ะ แต่มันจะเป็นการเติมเต็มกันในเชิงของครอบครัว คนใกล้ชิดเพื่อนสนิทมากกว่า อยากให้คุณลองมองไปไกลๆค่ะ เดือนนี้มีคนเข้ามา แต่อย่างที่บอกไปว่าอิทธิพลของคุณเองอ่ะคือการ อยากให้คุณลองเรียนรู้นะ คุณรอคนเก่าก็ได้ เอมมี่ไม่ว่าเลย แต่ถ้ามันมีคนใหม่เข้ามา พยายามที่จะเปิดโอกาสให้กับตัวเองได้เรียนรู้ด้วย เพราะประสบการณ์ที่คุณจะได้เจอเยอะๆเนี่ยแหละ จะเป็นการสร้างความมั่นใจให้กับคุณในการที่คุณจะได้เจอความสัมพันธ์ที่มั่นคงในระยะยาวนั่นเอง นะคะ อันนี้คือทิศทางจากไพ่ที่อยากจะมามอบให้กับ คนโสดเดือนกันยายน ถ้าคุณได้เจอใครบางคนที่เข้ามาแล้ว แต่ไม่ได้สนองนิดเราเลย <laughs> มาคอมเมนต์เก็บสถิติกันนะ นะ ไพ่ Oracle ค่ะ บอกว่ากระทันหันเนาะ จะเจอได้อย่างที่คุณ เอ่อ ไม่ทันตั้งตัวเลยในช่วงเวลาที่คุณอาจจะกำลังแบบว่า เอ๊ะ ฉันสนใจเรื่องอะไรอยู่นะ เนี่ย หรือฉันกำลังคิดเรื่องอื่นอยู่หรือเปล่านะ คุณกำลังแบบไม่ได้ใส่ใจในคนคนนี้ที่เข้ามาเท่าไหร่เลยค่ะ เราเลยต้องบอกนะคะว่าคนโสดเดือนนี้มีโอกาสละกันนะ ที่จะมีใครสักคนหนึ่งเข้ามาแต่คุณไม่ได้สนใจเขา เพราะเขายังไม่ใช่สเปคหรืออีกแง่หนึ่งก็คือคุณกำลังรอใครบางคนอยู่ คุณกำลังคิดถึงอดีตของคุณอยู่ มันเลยทำให้คุณอาจจะพลาดในการที่คุณได้เจอโอกาสของคนนี้ไปก็ได้นะคะ ดังนั้นก็ฝากไว้ประมาณนี้แล้วกัน ก็พยายามลองอยู่กับปัจจุบันให้มากขึ้น และสังเกตสิ่งเร้าสถานการณ์รอบข้างให้มากขึ้น ไม่แน่ว่าคนใกล้ตัวของคุณเองที่กำลังจะทักคุณมาอาจจะเป็นคนคนนั้นที่กำลังจะเข้ามาในเดือนนี้ก็ได้ มาเก็บสถิติกันนะคะ ฝากไว้ประมาณนี้แล้วกันสำหรับเพื่อนๆ คนโสดกองที่หนึ่งในเดือนกันยายนค่ะ กองที่สองนะคะ มาดูกันค่ะว่า เพื่อนๆคนโสด กองที่สองนี้ในเดือนกันยายนของคุณ พลังงานความรักความสัมพันธ์คุณเป็นยังไงบ้างจ๊ะคนโสด ดูหน่อยสิ ว้าว มีเรื่องอะไรที่คุณกำลังสนใจไหมคะ มีเรื่องอะไรที่คุณกำลังสนใจกำลังอยากจะไปศึกษา นั่นแหละค่ะ เรื่องนั้นจะนำพาให้คุณได้เจอกับใครบางคนที่คุณจะรู้สึกดี และอยากพัฒนาความสัมพันธ์ไปกับเขาด้วยนั่นเลยได้เลยนะเนี่ย ดังนั้นนะคะ ในลักษณะของไพ่แบบนี้ค่ะ แปลว่าสิ่งที่คุณสนใจมาจากเรื่องของการงานก็ได้ ไลฟ์สไตล์ของคุณเองก็ได้ หรือการเรียนรู้งานสัมมนาอื่นๆก็ได้ จะทำให้คุณเองได้เจอกับใครบางคนที่เขามีความคิดความชอบความอ่านที่คล้ายกัน เป็นไลฟ์สไตล์เดียวกันเนาะ พอเป็นไลฟ์สไตล์เดียวกันอย่างเงี้ยมันก็เลยจะทำให้คุณจูนติดได้ง่ายค่ะ เออ ดังนั้นโอกาสในเดือนกันยายนนี้ค่ะ มีแนวโน้มที่คุณจะมีคนเข้ามาคุยหรือไม่ มีค่ะ เป็นตัวบุคคลเข้ามาเลยค่ะ แต่เข้ามาในแนวเชื่อดเฉือนนิดนึง <laughs> เออไอแบบเป็นคนที่แบบมีความคิดแตกต่างกันมากๆในช่วงแรกนะ แต่ก็สามารถที่จะเข้ากันได้ดีอย่างพิลึกในช่วงหลังนะคะ แสดงว่าอาจจะเป็นคนที่เอ่อมีการแบบถกเถียงกันเช่นนะ คุณชอบไปเที่ยวญี่ปุ่น เขาก็ชอบไปเที่ยวญี่ปุ่น แต่ต่างคนต่างมองว่าอันคนนึงก็บอกว่าเมืองนี้ดีกว่าเมืองนั้นเมืองนั้นดีกว่าเมืองนี้อาหารชิ้นนี้ซูชิร้านนั้นดีกว่าอะไรแบบนี้มันมีการเถียงกันด้วยเรื่องแบบนี้แต่สุดท้ายแล้วคือคนรอบข้างก็จะมองว่าเฮ้ยเธอทั้งคู่มีไลฟ์สไตล์เหมือนกันเลยนะ แต่เราสองคนดันไม่รู้ ไม่เข้าใจฉันอยากจะเถียงก่อน อารมณ์นี้นะความขัดแย้งกันเนี่ยค่ะจะทำให้คุณทั้งคู่สนิทกันโดยไม่รู้ตัวทำให้คุณทั้งคู่หาเรื่องมา ถกเถียงกันดีเบตกันอยู่เรื่อยๆอารมณ์นี้อุ้ยซึ่งดีนะคะเดือนนี้มีโอกาสเจอค่ะเจอจากไหนคะ ก็เมื่อกี้บอกแล้วว่าจะได้เจอจากสิ่งที่คุณสงสัยสิ่งที่คุณอยากได้สิ่งที่คุณกำลังเริ่มต้นเรียนรู้นะ creator ที่ขึ้นมาตรงนี้สิ่งที่คุณได้ช่วยเหลือกันและกันสิ่งที่คุณได้ประคับประคองกันและกันนะคะสิ่งที่คุณได้เนี่ยมีการแบบว่าลงหลักปักฐานไปด้วยกันเช่นในเรื่องของการงานความมั่นคงก็ได้ หรือว่าเป็นเรื่องของการที่ได้พูดคุยกันในเชิงลึกก็ได้เป็นที่ปรึกษากันในเรื่องบางอย่างก็ได้การเริ่มต้นเรียนรู้ในเรื่องที่มันแปลกใหม่ไปด้วยกันก็ได้นะคะมีการ สร้างเขาเรียกว่าแรงบันดาลใจให้แก่กันและกันนั่นเองนี่คือคนคนนี้คุณจะได้เจอเขาอะค่ะเขาเป็นคนในลักษณะไหนคะคนคนนี้เป็นคนเก่งเลยค่ะเป็นคนภูมิฐานเป็นคนที่มองอะไรการไกลเป็นคนที่มีความสุภาพในตนเองมากๆมีความเป็นผู้ใหญ่ในตนเองสูงมากๆและในขณะเดียวกันก็เป็นที่ปรึกษาที่ดีให้กับคุณด้วยค่ะมีความเป็นเพื่อนสูงมีความเข้าใจโลกนะแล้วก็เป็นคนที่มีความนิ่งค่ะรักครอบครัวอันนี้คือสิ่งที่เขาเป็นค่ะ เจอได้เมื่อกี้บอกแล้วจากงานสัมมนาต่างๆนะจากการงานก็ได้นะคะเจอแล้วความสัมพันธ์จะพัฒนาไปในรูปแบบไหน ไปเรื่อยๆเลยค่ะใช้เวลา แล้วก็มีแนวโน้มที่จะคุยกันผ่าน โซเชียลมีเดียนะแดนไกลคือไม่ได้อยู่ใกล้กัน นานๆเจอกันทีหรือว่าอาจจะเจอกันแค่เฉพาะวันเสาร์ที่สองของเดือนประมาณนี้นะ คือให้อารมณ์เหมือนแบบเออเป็นของแรอะคือไม่ได้เจอกันได้บ่อยอะแต่ว่าทุกครั้งที่เจอกันก็อยากที่จะพูดคุยแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันได้อย่างเยอะๆ แต่คุณทั้งคู่ก็คุยกันอยู่แล้วอะผ่านทางโซเชียลมีเดียได้มีการเลือกได้มีการตัดสินใจได้มีการคุยหรือว่าถกเถียงกันไปเรื่อยๆนั่นเอง นี่ใช้คำว่าถกเถียงเพราะอะไรอะเมื่อกี้มีห้าคาถาเนาะจะไม่ได้พูดคำว่าแบบเอออวยกันอย่างเงี้ยมันไม่ได้มันไม่ใช่การอวยมันการถกเถียง ดังนั้นสถานการณ์ความสัมพันธ์ของความสัมพันธ์นี้ค่ะ อย่างที่บอกไปว่าพอมันไม่ได้เริ่มต้นจากความรู้สึกอะมันเริ่มต้นจากการกระทำการเรียนรู้เหตุการณ์บางอย่าง หน้าที่บางอย่าง มันก็จะทำให้ความรู้สึกหรือความสัมพันธ์ของคุณเองเนี่ยมันค่อนข้างมีความเป็นผู้ใหญ่ มันค่อนข้างมีความตรงฉินชัดเจน ไม่ได้มีการเอาใจกันขนาดนั้น อิทธิพลของสองดาบที่ขึ้นมามันเลยทำให้รู้สึกได้เลยค่ะว่า คุณทั้งคู่เลยค่อนข้างระแวดระวังว่า เอ๊ะอีกฝ่ายจะมีใครบางคนอยู่แล้ว หรือไม่นะ เก็ตไหมมันเลยทำให้คุณรู้สึกว่าเออแล้วฉันจะสามารถเปิดใจให้กับคนคนนี้ได้หรือไม่ เขาดูพลังงานจากไพ่เลยค่ะ คนที่เข้ามาคนนี้เปิดใจได้หรือไม่ค่ะ ควีนคาถาคือยังไงไพ่ก็ยังบอกว่าเออมองไปนานๆนะ อย่ารีบร้อนเนี่ยดิแฮงแมนเห็นไหม คืออย่ารีบร้อนค่ะ เพราะว่าอะไรถ้าคุณยิ่งรีบอะคุณยิ่งเครียด หรือว่าถ้าคุณรีบตัดสินใจขนาดนั้น มันจะทำให้คุณกังวล และเมื่อใดที่เรากังวลหรือเรามีอารมณ์อยู่ เราจะไม่สามารถตัดสินใจได้ในหนทางคำตอบที่ดีที่สุด ดังนั้นถ้าถามไพ่ค่ะไพ่บอกว่าเอ๊ะควรเปิดใจให้คนคนนี้ดีไหมนะควีนคาถามองไกลๆนะใช้เนี่ยตาที่สามของคุณค่ะในการสื่อสารในการพูดคุยในการทำความเข้าใจในคนคนนี้ให้มากขึ้นและอยู่กับคนคนนี้ ให้เป็นเหมือนกับว่าเขาผูกมัดเราเอาไว้เฮ้อแต่สุดท้ายแล้วค่ะ ถ้ามันเกิดความตึงเครียดเนี่ยพอมันมีอิทธิพลของไพ่เก้าดาบบางทีเรากังวลเกินไปในแง่ของความสัมพันธ์ว่า ถ้าฉันมีใครสักคนหนึ่งเข้ามา ฉันต้องแบบ say yes กับเขาฉันต้องแบบเป็นคนที่ใช่สำหรับเขามันไม่ใช่นะ อิทธิพลไพ่มันเหมือนกับว่าอย่าไปตึงเครียดค่ะกับสิ่งที่พูดคุยกันมันเป็นเรื่องหรือช่วงเวลาที่คุณและเขาอะต้องพยายามที่จะทำความเข้าใจกันและกันก่อน มันไม่ใช่ว่าการที่เขามาจีบเราเพราะไลฟ์สไตล์เดียวกันแบบนี้วันหน้าในอีกหกเดือนข้างหน้าเขาจะยังมีไลฟ์สไตล์แบบเดิม get ไหมทุกคนมันมีเรื่องที่ชอบหรือมันมีอิทธิพลที่การเปลี่ยนแปลงความรู้สึกของเราไปเรื่อยๆอยู่แล้ว แต่อยู่ที่ว่าในระหว่างทางค่ะเราจะเปลี่ยนแล้วเราเปลี่ยนไปด้วยกัน ได้หรือไม่ หรือคนนึงเปลี่ยนแต่อีกคนนึงยังอยู่ที่เดิมอะไรแบบนี้คือมันเป็นสิ่งที่คุณต้องเรียนรู้ดังนั้นควีนคาถาขึ้นมาเปิดใจได้ไหมมองไปยาวๆไพ่ไม่ได้บอกว่าเปิดได้หรือเปิดไม่ได้ไพ่บอกว่ามองไปยาวๆนะคะดังนั้นเดือนนี้ใครเลือกกองสองนี้ไม่เหงาแน่นอนนะมีคนเข้ามาคุยแน่นอนจากไลฟ์สไตล์หรือกิจกรรมอะไรที่มันแปลกใหม่แต่แน่นอนค่ะถ้าเพื่อนๆบอกว่าเอมมี่ไม่เจอเลยเพราะคุณเอาแต่อยู่ที่บ้าน ฉันไม่ไปไหนเลยฉันอยู่แต่กับเพื่อนเดิมๆกลุ่มเดิมๆแก๊งเดิมๆมันเป็นไปไม่ได้อยู่แล้วถูกปะเพราะพลังงานไพ่บอกแล้วว่าคุณจะเจอเพราะถ้าเกิดคุณมีเหตุการณ์นี้นะคะดังนั้นก็ลองเปิดโอกาสให้กับตัวเองดูอย่างน้อยได้ไปเรียนรู้อะไรที่มันแตกต่างจากสถานการณ์เดิมๆของตัวเองบ้างก็จะเป็นการเหมือนเพิ่มพลังงานให้กับตัวเราเองมีความมั่นคงมีความมั่นใจมากขึ้น พลังงานไพ่เลยอยากให้บทสรุปกับคุณว่ายังไงคะโอ้เลิศอยู่นะ นี่แหละค่ะคือสิ่งที่ ค่อนข้างบอกได้เลยค่ะว่ามันเป็นพลังงานที่ดี สี่คทาคือไพ่สรุปใช่ป่ะ แล้วขยายมาเป็น The Star กับสามถ้วยอะ เรามองได้เลยค่ะว่าความสัมพันธ์ครั้งถัดไปเนี้ยที่คุณกำลังจะได้เจอสำหรับคนโสดนะ จะเป็นพลังงานของความเป็นเพื่อน ความเข้าใจกัน และสร้างความมั่นคง เหมือนกับรู้จักกันตั้งแต่ชาติปางก่อนเลยอะ แต่ว่าอย่างที่บอกไปค่ะ เรารู้จักกันก็จริง แต่ว่าระหว่างทางคุณต้องมีเรื่องทะเลาะกันนะ ถกเถียงกันอย่างเงี้ย นี่คือสิ่งหนึ่งที่ไพ่อยากจะบอกคุณเลยว่าเดือนนี้ไม่เหงาแน่ๆ คนโสดคุณมีคนคุยแน่นอน แต่คนที่เขาจะคุยกับคุณเนี่ยบางทีอาจจะมีเรื่องบางอย่างที่เขาต้องการให้เราไปช่วยเหลือเขานะคะ แล้วก็บางทีเขาอาจจะอยากมามอบของขวัญให้กับเราก็ได้ บทสรุปจากไพ่เลยคืออะไรคะ อุปสรรคที่มีระหว่างกันนั่นแหละจะทำให้คุณสตรองขึ้นเข้มแข็งมากขึ้น แต่สุดท้ายแล้วค่ะ ขออีกใบหนึ่งนะ แลกเปลี่ยนค่ะ คือการอะไรคะ แลกเปลี่ยนความคิดไลฟ์สไตล์ระหว่างกันและกัน ดังนั้นถ้าดูจากคำแนะนำด้วยเนี่ย คือคนคนนี้ค่ะ เขาอาจจะมาช่วยคุณได้ แล้วก็มาเติมเต็มคุณในเรื่องบางอย่างได้ รวมถึงคุณทั้งคู่พร้อมที่จะเผชิญหน้ากับปัญหาและอุปสรรคไปด้วยกันหรือข้อจำกัดระหว่างกันและกันได้ เช่นอาจจะเป็นคนละ สื่อสารกันคนละภาษาอยู่กันคนละเมือง คนละประเทศ หรือคนละจังหวัดเป็นต้น แต่สิ่งนี้ค่ะนานๆเจอกันเมื่อกี้บอกแล้วว่าอาจจะมีโอกาสที่จะเป็นนานๆเจอกันที แต่เจอทีแล้วรู้สึกคุ้มค่าที่จะได้เจอ รู้สึกยอมอ่ะฉันยอมเสียเงินค่าเครื่องบินเพื่อที่จะบินมาเจอเธอ ไม่ได้แบบคุยกับเธอในช่องทางออนไลน์อย่างเดียวเป็นต้น นี่คือพลังงานของความสัมพันธ์ของคุณในเดือนกันยายน ถ้าเจอแล้วอย่าลืมกลับมาเก็บสถิติกันกับ Emmies Horo ด้านล่างได้ด้วยนะคะ เป็นกำลังใจให้กับเพื่อนๆคนโสดชาวกองสองทุกท่านด้วย สวัสดีค่ะ กองที่สามนะคะ มาดูกันค่ะว่าเพื่อนๆคนโสดกองที่สามนี้ในเดือนกันยายนนี้ค่ะ พลังงานความรักความสัมพันธ์ของคุณเป็นอย่างไรบ้างมาลุ้นกันสิ แน่นอนและย้ำอีกครั้งนะคะว่านี่คือการทำนายแบบภาพรวมและเป็นแนวโน้มไม่ใช่ดวงของคุณใดคนหนึ่งดังนั้น ใช้วิจารณญาณกันด้วยว้าว วู้ วู้ เนี่ยลุ้นตามโอ้ ลุ้นตามเลยอ่ะ อันนี้ต้องระวังนิดนึงแล้วกันนะคะสำหรับคนโสดกองนี้ระวังการไปแอบชอบคนมีเจ้าของ ให้ดีอันนี้เตือนก่อนเดี๋ยวเราขอมาดูต่อกันนิดนึง มีสองทางเลยคุณมีใครบางคนอยู่ในใจแล้ว แต่คนโสดก็ยังคงแอบชอบใครอีกคนหนึ่ง <laughs> มันมีเรื่องราวของรักซ้อนที่ค่อนข้างชัดเจนนะหรือว่าไปข้องเกี่ยวกับสภาวะที่แบบความรักที่ไม่สามารถเปิดเผยได้นะคะดังนั้นถ้าถามว่าคนโสดพลังงานของคุณในช่วงนี้คืออะไรมันเป็นการเปลี่ยนแปลงทางความสัมพันธ์ <laughs> จะบอกว่าในเชิงลบก็เดี๋ยวทำให้เพื่อนๆฝ่อไปนิดนึงเนาะคืออิทธิพลไพ่อะมันเหมือนกับว่ามันจะเริ่มมีการวางแผนในเรื่องของการจัดการความสัมพันธ์อย่างแยบยลแล้วอ่าอันนี้ดูมีดูมีเขาเรียกว่าอะไรนะ strategy มากกว่าเนาะใช้คำว่าแยบยลแทนค่ะขอดูหน่อยค่ะเจ็ดดาบคืออะไรตัวเลือกคุณเยอะมากเลยอะ ใช่ไหมเฮ้ยคนโสดกองนี้ขอดูพลังงานหน่อยค่ะเดือนนี้กันยายนของคุณเองมีคนเข้ามาไหมบ้าจริง The World ขึ้นมาไม่มีได้ยังไงก่อนใช่ มีแน่ๆนะคะและมีเยอะด้วยนะมันมีโอกาสเข้ามาบางท่านอาจจะเจอจากหน้าที่การงานบางท่านอาจจะเจอจากสถานที่เดิมๆของคุณเองคนเดิมๆของคุณเอง รวมไปถึงค่ะ บางท่านก็จะเจอจากสังคม สถานการณ์ที่คุณอยู่ โดยเฉพาะถ้าเกิดใครบางคนที่กำลังเพิ่งเปลี่ยนงาน เปลี่ยนสังคมของคุณ เช่นเพิ่งเรียนจบนะ แล้วก็ย้ายเทอมใหม่แบบนี้ค่ะ ก็จะบอกได้เลยค่ะว่าเพื่อนๆมีโอกาสเจอจากสถานการณ์หรือ situation นั้นๆได้ ดังนั้นเดือนนี้ค่ะ มีโอกาสเจอบางคนก็อาจจะเจอทางออนไลน์ก็ได้ ออนไลน์แล้วก็ทักมาแต่ว่าโอ้ยกว่าจะได้เจอกันกว่าจะได้คุยกันแต่ละที มันเลยทำให้เรารู้สึกแบบว่าไปผูกพันไปพัวพันกับใครบางคน ที่หลากหลาย โอ้โห เป็นเดือนแห่งการแบบ เขาเรียกหัวกระไดบ้านไม่แห้งนะคะ ดังนั้นในเดือนนี้ค่ะ มีโอกาสที่เพื่อนๆชาวกองสามได้เจอค่ะ คนที่คุณได้เจอ เขาเป็นใครอะคะ ขอดูหน่อยลักษณะเขาเป็นใครอะคะ เขาเป็นนักลงทุนก็ได้ เป็นคนทำอะไรช้าๆ แต่ทำอะไรแล้วชัวร์ค่ะ เป็นคนขี้โม้ ขี้อวดหน่อยค่ะ เด็ดขาดในตนเองมากๆ และแน่นอนเนี่ยบอกแล้วว่า อิทธิพลไพ่ค่อนข้างชัดนะคะ ว่าต้องระวังในการที่จะได้ไป อยู่ในความสัมพันธ์ที่คลุมเครือนะ หรือว่าไปแอบชอบคนที่เขามีเจ้าของหรือคนมีเจ้าของเข้ามาวุ่นวายในความสัมพันธ์กับคุณได้ให้ดี ดังนั้นเดือนนี้ควรเปิดใจไหมคะ เปิดใจได้ไหม คนโสดกองสามนี้ เปิดใจได้ไหม โอ้โห แล้วไพ่ก็ดันขึ้นมาแบบนี้อีกอะ ใช่ป่ะ พอไพ่ขึ้นมาแบบนี้ถามว่าเปิดใจได้ไหมอะค่ะ มัน อย่างที่บอกไปอะ ถ้าคุณเปิดใจอะ คุณอาจจะมีโอกาสในเรื่องของความเสียใจได้ง่ายนะ อืม พูดแบบนี้แล้วคือ เราไม่อยากทำให้คุณ บั่นทอนเลยจริงๆนะ แต่ตามไพ่นะคะ เปิดใจได้ไหม ไพ่บอกว่า อืม ก็อาจจะต้องเผื่อในเรื่องของการเจ็บ เจ็บปวดหัวใจได้ด้วยนะ เจ็บปวดเสียใจถูกหักหลังถูกแทงข้างหลังต่างๆนานาด้วยก็แล้วกันนะคะ อืม มันยังไม่ได้เป็นไพ่ที่สว่างไสวสวยงามมากขนาดนั้น ทำไมคะ เราต้องหาคำตอบเนาะ ทำไม เพราะสิ่งที่คุณคิดว่ามั่นคงมั่นใจหรือรู้สึกว่าเขาเชื่อกับเราเนี่ย มันอาจจะทำให้คุณรู้สึกแย่หรือคิดมากหรือกังวลได้ เพราะว่ามีระยะโปรโมชั่นที่ชัดเจนแน่นอน สิ่งที่ซึ่งต้องพิสูจน์นะคะ ดังนั้นอิทธิพลจากไพ่เลยอยากแนะนำเพื่อนๆกองนี้ว่าอะไรอะคะ ก็พยายามที่จะ อยู่กับปัจจุบันแล้วกันนะ ให้อยู่กับปัจจุบันแล้วก็ให้อิสระกับตัวเองมากๆ อย่าเพิ่งไปรีบร้อน อย่าเพิ่งไปตัดสินใจในสิ่งที่เรายังไม่มั่นใจ นะคะ ถ้าเกิดเรายังรู้สึกเคลือบแคลงใจหรือสงสัยอยู่ ก็อยากให้คุณชะลอเวลาในการที่จะตัดสินใจที่จะพัฒนาความสัมพันธ์ไปก่อน หรืออีกแง่ก็คือให้เวลาตัวเองให้มาก ก่อนที่คุณจะ action นะคะ หรือมีการกระทำอะไรที่เป็นการ ให้ความสำคัญกับอีกฝ่ายหนึ่งมากขึ้นนั่นเอง ว้าว ไพ่อยากแนะนำอะไรเพื่อนๆกองนี้บ้างคะ ในแง่ของความสัมพันธ์นะ ดูแลกันไปยาวๆค่ะ ดังนั้นอะไรก็ตามแต่ที่เข้ามาแบบรีบๆเร่งด่วน ฉันชอบเธอมากเพิ่งคุยกันสองวันฉันชอบเธอมากฉันรู้สึกว่าเธอคือคนที่ใช่ นะอันนี้ให้คิดเยอะๆค่ะแต่อยากให้คุณลองเปิดใจให้กับคนที่เขาไงคะ อยู่กันมานานนะเรากับเขาดูแลกันและกันรู้จักกันมาเนิ่นนานแล้วมีการช่วยเหลือกันแก้ปัญหาร่วมกันได้รู้แนวทางการใช้ชีวิตของอีกฝ่าย อีกฝ่ายสนใจการใช้ชีวิตของเราแบบนี้ค่ะนี่คือสิ่งที่ไพ่แนะนำ ดังนั้นอะไรจะเกิดขึ้นในเดือนนี้สำหรับคนโสดบ้างนะคะสิ่งที่จะเกิดขึ้นคืออะไรคะคุณจะเจอกับ สิ่งที่ทำให้คุณต้องบล็อกตัวเองออกไปจากความสัมพันธ์อะ ข้อจำกัดบางอย่างมันเกิดขึ้นแล้ว ดังนั้นทิศทางไพ่เลยบอกว่าบางทีอะค่ะโดยเฉพาะถ้าใครอะได้ได้รู้จักกับคนต่างชาติเนาะบางทีเขาอาจจะสร้างความขุ่นข้องหมองใจให้กับเราก็ได้หรืออีกแง่หนึ่งก็คือสิ่งที่จะเกิดขึ้นก็คือความสัมพันธ์มันไปต่อไม่ได้อะเพราะมันมีข้อจำกัดบางอย่างที่ทำให้คุณก็รู้ตัวว่ามันไปต่อไม่ได้หรอกสำหรับคนโสดนะเพราะว่ามันมีอิทธิพลของคนอื่นเข้ามามี บทบาทมากๆนะคะมันเลยทำให้ ความสัมพันธ์ที่เกิดขึ้นในเดือนกันยายนนี้สำหรับคนโสดก็อาจจะเป็นช่วงเวลาหนึ่งเท่านั้น ไพ่เลยอยากจะให้บทสรุปกับเพื่อนๆคนโสดในเดือนนี้ว่าอย่างไรคะก็พยายามทำความเข้าใจ พยายามพูดคุยพยายามสื่อสารให้มากค่ะแล้วก็ไม่จำเป็นที่คุณจะต้องรู้สึกว่าคนที่เข้ามาไม่สามารถพัฒนาได้แล้วเราจะเป็นคนที่ดูแย่เก็ตไหมแต่อยากให้คุณเข้าใจว่าทุกสิ่งทุกอย่างที่เกิดขึ้นล้วนมีอะไรคะเกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไป ใช่ป่ะดังนั้นลองเปิดโอกาสให้กับตัวเองในการพูดคุยสื่อสารในระยะยาวห้ามรีบร้อนเด็ดขาดค่ะ ไม่จำเป็นว่าทุกคนที่ได้เข้ามาอยู่ในความสัมพันธ์จะต้องพัฒนาความสัมพันธ์เสมอไปนะเพราะเราจะต้องมีการเรียนรู้นะคะว่าเราเข้ากับเขาได้ไหมเขาเข้ากับเราได้ไหมเป็นต้นดังนั้นก็อยากให้เพื่อนๆลองพยายามที่จะเรียนรู้กันไปแบบไม่รีบบอกแล้วเมื่อกี้มีพลังงานที่เราต้องใช้เวลาเนาะดังนั้นห้ามรีบเด็ดขาดนะคะดูแลกันไปยาวๆใครรีบให้ ให้ช็อตโน้ตไว้เลยว่าระวัง พลังงานไพ่เลยอยากว่าอะไรอยากบอกแนะนำเพิ่มเติมว่าอะไรคะ เราต้องมีความสดใส เราต้องมีความมุ่งมั่น เราต้องมีความอะไรคะ ปังปุริเยเราต้องทำตัวเองให้เหมือนกับว่าเรายังคงเป็นวัยรุ่นวัยใจอยู่วัยรุ่นวัยใสอยู่นั่นเองนี่คือคำแนะนำจากไพ่ เพราะความรักที่ดีของคุณเองค่ะมันต้องเป็นความรักที่ง่ายและสดใสเนาะและยิ่งถ้าเรารู้สึกว่าเออเราทำอะไรแล้วมันมีแต่อะไรที่จะดีขึ้นดีขึ้นเสมออะ มันก็คือพลังงานความสัมพันธ์ที่ดีนั่นแหละ แต่ถ้าเกิดเราพยายามแล้วค่ะ แต่เรายังคงรู้สึกผิดหวังซ้ำซากอยู่แบบนั้น แสดงว่านั่นอาจจะไม่ใช่ความสัมพันธ์ที่เหมาะสมกับคนโสดชาวกองสามก็ได้ ฝากไว้ประมาณนี้ละกันนะคะ ยังไงก็พยายามมองในจุดที่ทำให้เรามีความสุข ทำให้เรารู้สึกมั่นใจนะ อะไรที่ทำให้คุณรู้สึกเศร้าหมอง เศร้าโศก เสียใจ ก็พยายามที่จะยอมรับความเป็นจริงให้ได้ แล้วคุณจะมีเอมี่เป็นเพื่อนที่ให้กำลังใจคุณอยู่ตรงนี้เสมอค่ะ เป็นกำลังใจให้กับชาวกองสามทุกท่านด้วย ฟังแล้วเป็นยังไงอย่าลืมมาคอมเมนต์พูดคุยกันด้านล่างนะคะ รออ่านคอมเมนต์ของคุณอยู่ สวัสดีค่ะ และนี่ก็คือ สาม กองไพ่ที่เพื่อนๆคนโสดได้เลือกไปเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ไม่รู้ว่าใครเลือกกองไหนกันบ้าง อย่าลืมมาคอมเมนต์พูดคุยกันด้านล่างค่ะ ไฟหนึ่งช่องทางการติดตามกันด้วยผ่านทาง Instagram และ TikTok Emmies Horo เจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ